และการแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟอัลเบโตและเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลกับโจทย์ฮาโลวีนและวัตถุดิบเครื่องในในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยจะประกาศณบัดนี้
ผู้ชนะก็คือ เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
และก็เป็นทางด้านเชฟกระทะเหล็กที่ใช้ประสบการณ์และความสามารถรังสรรค์เมนูตอบโจทย์วัตถุดิบได้ครบรสกว่าทำให้เอาชนะเชฟผู้ท้าชิงไปได้ด้วยคะแนน 65.5 ต่อ 59.5
เชฟกระทะเหล็กวันนี้ชนะด้วยทุกประเด็นเลยค่ะ เข้ากับธีมหนึ่งที่เป็นฮาโลวีนนะคะ แล้วก็เป็นฮาโลวีนแบบไทย ด้วยการใช้วัตถุดิบที่ใช้ตับไตไส้พุงที่อย่างครบ ถ้วนเชฟอิตาเลียนไม่ใช่ว่าไม่อร่อย แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ มีจานสุดท้ายค่ะที่ไม่ได้ใช้เลยใช้เป็นสมองแพะแทนนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ในโจทย์ ก็อาจจะแพ้ตรงนั้นด้วยค่ะ
จุดเด่นของเชฟกระทะเหล็กก็คือเขามีคอนเซปต์ที่ดี แล้วก็การใช้วัตถุดิบเนี่ย เขาใช้เกือบทุกตัวเลยในนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีว่ารู้จักเอาทุกอย่างมาผสมผสานกัน
ถือเป็นชัยชนะอันยอดเยี่ยมอีกครั้งของเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพล หากคุณอยากเป็นสุดยอดเชฟมือใหม่ช่วงเวลานี้เชฟกระทะเหล็กและเชฟรับเชิญจะมาเผยเทคนิคเคล็ดลับต่างๆในการทำอาหารให้คุณได้ลองทำตามไปพร้อมๆกันแล้วคุณจะรู้ว่าคุณก็สามารถรังสรรค์เมนูชั้นยอดได้ด้วยตัวของคุณเอง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงโรงเรียนกระทะเหล็กครับ และก็มาถึงช่วงสนุกสนานของเรานะครับ ช่วงที่เหล่าแฟนคลับทางบ้านสามารถสมัครเข้ามานะครับ ผมเพื่อมาร่วมสนุกไปพร้อม ๆ กับแขกรับเชิญของเรานะครับ กับอาหารที่มีสไตล์แบบง่าย ๆนะครับ ที่ใครๆก็ทำได้ เพราะว่าทางเชฟกระทะเหล็กหรือเชฟรับเชิญของเราเนี่ยนะครับเขาจะมาสาธิตให้เราได้เห็นกันถึงในห้องส่งนี้เลยนะครับ ผมแต่ก่อนที่จะไปพบกับเชฟครับเรามาพบกับแขกรับเชิญครับ พี่ปังครับยังอยู่ครับผม น้องใหม่ครับ น้องฝ้าย น้องชิน และจากทางบ้านนะครับคนแรกครับน้องบอสครับ และอีกท่านหนึ่งครับน้องแนนครับ เป็นไงฮะพี่ปังวันนี้โดยรวมแล้วกับธีมฮาโลวีนของเรา
เข้าท่ามากรูปแบบนี้ดีมากๆเลย
ครับผมใหม่แล้วครับเป็นไงฮะกับประสบการณ์
ยังติดจมูกติดปากติดลิ้นอยู่เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้พรุ่งนี้ไปกินอาหารอย่างอื่นนี่ทำใจได้ไหม
ก็เมื่อกี้มองทุกอย่างเป็นสมองหมดแล้วอะค่ะ
ที่ผมเห็นตอนแรกใหม่ทานนะครับทำท่าจะผืดผอมนิดนึงยังไม่พุ่งมาพอหันมามองหน้าผมเท่านั้นอ้วก
แต่นี่คนนี้แข็งแกร่งมากนะน้องฝ้ายนะเป็นคนที่ชอบทานได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยยกเว้นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นหยุ่ยๆอย่างเงี้ยอย่างเดียวที่จะไม่ชอบ
น้องชินเป็นไงครับ
ครับก็ตอนแรกอย่างที่บอกคือกลัวฮะกลัวแล้วลองไป ก็ดีกว่าที่คิดนะครับ
คุณบอสครับสมัครเข้ามาทางไหนครับ
Facebook ครับ
มีร้านเด็ดๆมาแนะนำไหมที่เราชอบล่าสุดเลย
ก็เป็นร้านเมียบิครับ
อ๋อร้านญี่ปุ่นครับผม
โอ้ชอบ เป็นแบบปิ้งย่างครับไอ้นี่ได้ไหม ROE ROE
โอ้ย มันมีทั้งอาอีทั้งเมียบิไปร้านอาหารนะครับท่านผู้ชมครับผมอยากคิดไปไกลกว่านั้นคนต่อไปคนสุดท้ายครับคุณแนนครับเป็นพาสตี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำขนมนะครับผมอยู่ที่โรงแรม W ครับ เป็น chain โรงแรมที่เท่เจ๋งและใหญ่มากนะครับผมของโลกใช่ที่นิวยอร์กนี่โรงแรมสวยมากครับผมแต่วันนี้แน่นอนนะครับทุกคนนะครับจะได้ไปอีกหนึ่งเคล็ดลับหนึ่งเมนูแน่นอนกับเชฟท่านนี้ฮะเชฟอาหารญี่ปุ่นของเราเชฟบุญธรรม สวัสดีครับพี่บุญธรรมครับ ต้องถามเลยก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนของเรายังอยู่ในธีมของฮาโลวีนไหมครับหรือว่าไม่ละสบายๆแล้ว
สบายๆครับสบายๆ
ดีใจด้วยเมนูนี้มีชื่อว่า
มัทฉาสมุนไพรครับ
มัทฉาสมุนไพร
ครับ
และวัตถุดิบสำคัญสำหรับเมนูก็มีดังนี้ครับเนื้อกุ้งกุลาดำซีอิ๊วเกลือพริกไทยป่นแซลมอนปลาวาแหลกตับห่าน balsamic น้ำตาลมิริน truffle oil หัวหอมใหญ่
3คนนี้4คนนี้ วันนี้ใครดีเดี๋ยวนะผมว่า <laughs> ทำไมน่าเครียดอย่างนี้ ไม่น่าแสดงอาการแบบนี้เชิญออกมาเลยคุณชิน เชิญคุณชินครับ สำหรับทางนี้นะครับผมที่โทนสีเดียวกันด้วยออกมัสตาร์ดนะเอาเชิญออกมาเลยครับน้องแนนครับ เอาล่ะ ง่ายๆครับเชฟทำอะไรเราทำตามนะครับทางด้านหลังมี station ของตัวเองใส่ผ้ากันเปื้อนได้เลยครับ ครับก็ปิดไฟเลยนะครับให้น้ำเดือด
ครับ
แล้วก็กระทะก็มาตั้งไว้ที่อีกเตาหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มที่กุ้งก่อน
ที่กุ้งก่อนครับ
เด็ดหัวออกไม่ใช้หัวเลย
ไม่ใช้หัวครับ
ผ่าหลาเอาเส้นดำออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็สับละเอียดไหมพี่
ก็ไม่ต้องละเอียดมากครับ
สับหยาบๆนะครับ
ครับ ครับแล้วก็มีหอมต่อใส่หอมนะครับ
สับละเอียดเหมือนกันนะครับ
ครับ ให้เป็น เล็กๆ
เล็กๆไม่ต้องเต๋ามากล่ะ อ่ะต่อด้วย
ครับอันนี้ก็จะมี
เกลือใส่เกลือนะครับ พริกไทยประมาณครึ่งช้อนชาล่ะ
ครับแล้วก็คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน ตอนนี้จะไปเพิ่งไปแค่กุ้งนะครับ
นี่ชินเล่นลีลา
ไม่ใช่ครับผมไม่อยากให้กล้องเห็นว่าผมทำอะไรอยู่ครับ ผมอาย
อ๋อคือแบบชินไม่อยากให้เห็นตอนที่ชินซอยใช่ไหม
ใช่ครับ
มาแล้วครับสำหรับแซลมอนอันนี้ก็หาซื้อได้นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่จะมีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เนื้อกุ้งนะฮะก็ปั้นมาอ๋อแล้วก็คือวางแซลมอนมาให้ทับๆกันพอที่จะแบบว่าห่อกุ้งได้
ใช่ครับผม
พอม้วนขึ้นมาแล้วแบบว่าบีบหัวไปเหมือนเป็นเกี๊ยวอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับเหมือนกับถุงทอง
เหมือนถุงทองเหมือนถุงทองโอเคนี่แล้วมีการบิดได้ด้วย
หน้าตาดูน่ารักอ่ะ
ทำไมมันเละจังวะ
นะครับ
แซลมอนผมมันขาดตั้งแต่แรกอะคุณวางยาผมอะ คุณรู้ใช่ไหมว่าแซลมอนผมขาดอะคุณวางยาผมนะคุณแนน
ไม่ใช่
ไม่เอาไม่เอาชินไม่เอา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 
แซลมอนผมขาดอะพี่
ตอนนี้อ๋อเราจะไปนึ่งก่อนเหรอครับ
ไปนึ่งครับผมใช่ครับ อันนี้ประมาณ10 นาที
ก็แปลว่าตรงนี้ก็จะมีเวลาที่เราจะทำซอสทำอะไร
ครับ
หั่นโฟกรานะครับผมตับห่านได้เป็นชิ้นพอประมาณนะครับผมแล้วก็ชุบแป้งแล้วไปทอดในกระทะก่อน
อันนี้เวลาทอดตับห่านนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันพวกนี้
เพราะว่าน้ำมันของเขาเยอะอยู่แล้วนะฮะพวกห่านเป็ด แล้วก็ออกมาครับก็สับให้ละเอียดใส่ในชามแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วมิรินนะครับแล้วก็บอลซามิกนะครับปรุงรสตามที่เราชอบน้ำตาล
ขออีกรอบเลยไหมครับ
โอเค หั่น
อ๋อมีอึบด้วยมีอึบด้วยนะฮะ หอมนะ
สวยงามมากนะฮะ เสร็จวาง นะครับจัดจานวางลงไป งาม
อ๋อต้องผ่านะต้องผ่าเพราะเดี๋ยวคำมันใหญ่ไปนะ
ครับ เรดอมรินนะครับ แล้วก็ราดซอสลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อย เร็วมาก
เมนูมัทฉาสมุนไพร กุ้งกุลาดำสับรวมหอมหัวใหญ่ปรุงรสให้กลมกล่อมห่อด้วยแซลมอนกลาวาแล็กซ์นึ่งจนสุกเสิร์ฟพร้อมซอสตับห่านรสละมุนเมื่อรับประทานจะได้สัมผัสกับทุกรสชาติของความอร่อย
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะรอให้น้องชินกับน้องแนนนะครับผมทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันแล้วมาดูว่าใครจะชนะในวันนี้ครับ
ของผมสวยไหมฮะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับชินสุดยอดเลยครับ
คราวนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วเริ่มจากของเชฟก่อนครับเชิญเลยครับ พี่ปังเป็นไงครับ
อร่อยแน่นอนและที่สำคัญไปกว่านั้นคือรสชาติเนี่ยมีเค็มๆและมีตัดเปรี้ยวๆนิดๆตรงปลายๆนะครับ
นะฮะ
อร่อยมาก
เยี่ยม
ทุกอย่างที่อยู่ในจานนี้คือสิ่งที่ไฟชอบหมดเลยแล้วพอทานเข้าไปรู้สึกว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมอะค่ะมันก็หอมแล้วมันก็ รู้สึกดีมากที่ได้ทานคู่กับผักด้วย คืออร่อยเรียกว่าเยี่ยม
โอเค ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับของเชฟจำรสกันเอาไว้นะ คราวนี้มาถึงนี่เลยเปิดด้วย
เพื่อนแนนก่อนเลย
เอาเพื่อนแนนก่อนเลยเอาได้เอาลองของน้องแนนก่อนเพราะว่าอันนี้จะรูปร่างลักษณะหน้าตาเนี่ยจะใกล้เคียงของเชฟอ่ะ
ใหม่บอกเลยนะว่าใหม่ชอบเพราะว่ามันเป็นรสที่ใหม่แบบค่อนข้างรู้สึกว่าพอดีอ่ะ แล้วก็หอมแล้วก็ ถ้าไม่บอกว่าเป็นแบบน้องแนนทำนึกว่าเชฟบุญธรรมทำ
สุดท้ายท้ายสุดอันนี้หน้าตาแปลกกับเพื่อนนะครับผมของชินนะครับ
พี่ปังค่ะหนูขอโทษค่ะ
นี่
อันนี้ป้อนพี่ปังใช่ไหมคะ
แต่นั่นคือที่พี่ปังกิน
น้องบอสครับเป็นไงครับ
ก็หน้าตาแปลกกว่าคนอื่นนะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีน้ำซอสเยอะกว่าของคนอื่นก็เลยรู้สึกเค็มไปนิดนึง
ผมโอเค ชิมกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปลงคะแนนกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าระหว่างชินกับแนนใครจะได้ใบประกาศนียบัตรไปในวันนี้ครับสักครู่เดียวครับ น้องบอสครับหลังจากที่ได้ชิมของทั้งสองท่านแล้ว ให้ใครครับ
ให้พี่แนนครับ
อ้าวให้น้องแนน ไปครับ
ก็ให้แนนแล้วกันค่ะ
โอเค อ้าว2-0น้องใหม่จ้ะ
ให้แนนค่ะ
โอ้โหให้แนนนะครับ ปิดท้ายเลยพี่ปังดูซิว่าจะเป็นแบบว่าจะตีไข่แตกหรือเปล่า นะพี่ปังให้ใครครับ
ผมให้น้องรักผมครับให้น้องชิน
ให้น้องชินนะครับแต่ไงก็แล้วแต่คุณวันนี้นะครับผมนักเรียนดีเด่นก็ได้แก่น้องแนน แล้วก็ต้องขอขอบคุณเชฟบุญธรรมมากๆนะครับขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ อย่างที่บอกไว้นะฮะว่าเมนูเก๋ๆนะครับผมที่แบบว่าทำได้ง่ายนะครับอย่างที่เห็นนี่ใครๆก็ทำได้และทำออกมาได้อร่อยด้วยนะครับเพียงแค่คุณตั้งใจและเช่นเคยวัตถุดิบวันนี้นะฮะก็จะมอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปเหมือนเดิมครับเวลาหมดแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ